นี่ปลา
กวด กา ปลาไอ Hieng ใบปลา ปลาปลาปลา
พันเน่าได้
ปลา
ปลาสะโดนำแล้วก็ปลากวนนำปลาขาว มาเด้อพี่น้อง กินหอย จีหอยยาเข่านะ
หอยก็มีแต่หน่วยเดียว
คันสิกินก่อนก็ได้บ่พิมพ์เรากินแล้วนอนแล้ว กินแกงหน่อไม้ แต่เขาจะถ้ากินกระหอกกินกระหอก โอ้
เอ็ม
อารมณ์ดีได้น้องดามื้อนี้
เมากาว <laughs> บ่แม่นละเมาซานะเมากาวเขาเอิ้น
เมาเพ
ก็เพลฮอนเบิดเต็มวาน
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เรามาฮอดจุดที่สองแล้วก็คือเราจะได้อยู่ในนี่แหละแคมป์น้ำคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้จะติดกับน้ำเลยประมาณห้าเมตร แล้วก็ตอนนี้ เกียมบนอยู่บนนอนกินข้าวกินน้ำกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วก็สิพากันไปละแรงส่วนเบาเดือนเพิ่นไปแต่ไปก่อนแล้วเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็ไปเลย แล้วบ่ Hieng จะไปนำหลังก็ยังอยู่กับทีมงานเก่านี่น้องดา
สบายดี
แล้วก็เบาพิมพ์
ไปดี
เบาคำโพ
สบายดี
<laughs> เบาคำโพก็เกียมมาอยู่บนนอนได้ คนกำลังมีความหักพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังกระดุได้ ฉะนั้นเพิ่นก็ใส่หมองหาหน่อไม้ หน่อไม้มันหลายได้เบิ่งตำกอหน่อไม้นะมีแต่หน่อไม้เท่านั้นนะหลายหลาย ลมแห้งมื้ออื่นบ่ฮู้ว่าสิกลับได้หรือบ่นะพี่น้อง ปาดลมน่ะระวังไม้หักใส่เด้อ นี่นี่โดนตะเกียโจะเนาะ เอ้าบัดนี้ก็ทางปฏิตามนำบ่ Hieng สิไปลัด แรงทางนี้แหละสิเลาะไปตามนี้ พอกงเมืองไห้นี่ บ่ทันสุกคักดกแฮงอะดิ อาทิตย์หน้าน่าสิสุกเต็มต้นเลย แล้วก็กุ้งหนึ่ง นี่กุ้งหนึ่งอยู่พุ่นก็นี่กุ้งหนึ่ง สามกุ้งแล้วมีมากไปแล้ว พอก็หกยังบ่ทันบางลุมนี่ น่าสิแม่นมันสิเข้ากินบางไห้แหละหากบ่ทันได้สุกคัก หอยหมูป่าหอยหมูป่าเนี่ย มันลงหาน้ำ ลิงไหลลิงนะ ลิงไหลลิง
<laughs>
ว้าหมูมันดุดนี่นะ หมูมันดุดลายเลย วงในนี่พ่อลิง ลิงพุงใหญ่เลยตั้งแต่พี่ จนหอดพุ่นป้อ ทั้งลูกใหญ่ลูกน้อย ลายแห้งเลย มาเป็นสิบเป็นสาว เดี๋ยวนี้คือเราบ่เคยเคยมานอนช่วงที่ว่าน้ำยังไหลน้ำยังตก แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีน้ำแล้ว ย่างมาแต่พุ่นมาฮอดพี่ประมาณสองกิโลปลาย บ่ได้ตามเคยพี่น้องเอ้ย โอ้เมื่อย ไปปักไกลๆ พอดีลงมาพี่พอดีค่ำ พอก็หอกลายโตนกนำ ยิงสองบาท บ่ถึก เมื่อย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  หากินปลากินหอยเอาละบัดนี้คันว่าเดือนบ่ได้หยัง อยากนำแหน่บ่ได้เอานำมา ตอนนี้มาฮอดบนพักเฮาแล้ว น้องดาลักกินยังนั่นน่ะ
แกงมาไหม
แกงหน่อไม้ได้หลายบ่หน่อไม้
ลายอยู่เนี่ยนะคะ
เออแกงหน่อไม้น้องดา
อืมแกงนะ แบบมันบ่มีอีหยังใส่น้ำเลยนี่
เอามะเผ็ดก็มีแป้งนัวก็มีอิหยังก็มี
มีแต่ว่าบ่มีแบบว่า
ปลาแดก
ปลาแดกบ่มี
ผักกะแยง
บ่มี
น้ำอนายานาง
บ่มี
ผักคะ
บ่มี
ข้าวเบื่อ
บ่มี
เอากูยมีแต่เห็ดกับหน่อไม้อะนะ
แม่นนี่ นักแซ่บอยู่ได้
ว่าหนาวลิบมื้อนี้นะเอาหากอาบน้ำแล้วบ่พิมพ์เด้เอาหรือบ่น้ำ เชื่อมไปเด้อ
เออ
เราว่าแล้วแล้ว นี่หน่อไม้น้องดาผลงานน้องดาไปหานะ
ตาม
ป้าหน่อไม้ขาวๆพี่น้อง
ไปเลยนะเลยได้วันนะ
อืม มื้อยังสิเอาอีกได้เอามื้อไปมื้อหลายๆโลดเพราะว่าอยู่บ้านบ่มี คันซื้อนะซ้ำนี่นะห้าหกสิบพันพอได้พี่น้องเพราะเขาจะใส่ซอมสองสามยอดนี่ก็ห้าพันแล้วเขาจะขายนี่หน่อไม้ไล่ได้นะ ป้าด หาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้
ปัญหา
บ่พิมพ์ก็ไปหาคือกันบ่ ไม่เยอะเดียวบัง
เออ
เออระวังไปหาคือกัน
เอาเราลึงแกมติ
กูปะเด
<laughs> เรา
เบี้ยอันเปิ่มพัน
เราไปหน่อยนึงเราพาวอนเรานะยันเขาลักเครื่องของ
แม่น
พอเพิ่นบ่ทันมาได้จักไปทางใด บ่ Hieng บ่ได้หยังแล้วก็มาก่อนเมื่อย เมื่อยแห้งเลยได้ออกมาช่วงแดดๆแบบนี้ใครได้ว่าตอนแรกมีลม
ผลงานของไอเดือน ได้นกและก็กระหอก เอาก็สิปิ้งเนาะไอเดือน ปิ้งกิน
ปีเงาปีเงา
ปิ้งเพราะว่ามีหน่อไม้นี่ หน่อไม้บ่มีผักขะแยง ก็แซ่บคือกันอยู่ป่า
นี่ปลา
กวด กา ปลาไอ Hieng ได้ปลา ปลาปลาปลา
พันเน่าได้
ปลา
ปลาสะโดนำแล้วก็ปลากวนนำปลาขาว มีดบุเข้าเนี่ย <laughs> เอออืมเกือบเบิ่งห้อยนี่
ใหญ่เนาะ
ข้างงมห้อยนี่ก็ได้นะอืมบุอาริยาน
นายพันจักรจันทร์มื้อนี้
มันได้ปลาเลย
ในพานเฮานะในพานปลานี่โอเคอยู่คันว่าในพานสัตว์โคกนี่บ่อยากได้ ปลานี่ไปพันบ่ฮอดชั่วโมงนี่ก็ได้นี่พอได้ต้มนี่ต้มส้มนี่คักปิ้งก็ได้ตำบักถั่วตำบักแตง แล้วก็ได้ห่อห้อยแล้วก็ได้หน่อไม้อยู่พุ่นหน่อไม้ถือบ่แพ้จ้ะ ใส่กวนเถอะ
น้ำปะบดาวิแปะเลย
อือโอ้โหอะไรทั้ง
ประมาณนั้นพิมพ์เถอะ
เย้บัว
ได้ได้บ่เดือนได้กระหอกตัวหนึ่งแล้วก็นกตัวหนึ่ง
นกแล้ว
โอ้ยอมเลยไปหากิน สามเทื่อ เช้าแลงเช้าแลง
มันมันเปียร์
สองมื้อนี่ วันนี้ก็ ตอนแลงมื้อนี้ตอนเช้าตอนแลงก็บ่ได้หยัง
จุ่มพวม
<laughs> บัด ไปหาปลาพันไปหนึ่งนี่ตามนี้ก็ได้นี่ โอ้คันได้เบ็ดนี่ปลากวนปลาคอนี่หลายแฮงเลยแต่ก็ปลาขาวคันเอามองสองมองโปนี่ใส่ ได้หอยนำให้ได้กินนกบ่นี่แกงกันบ่
ปิ้ง
ปิ้งกันบ่
หน่อไม้แกงหรือว่าแกงหน่อไม้แล้ว
เออปิ้งเอาก็ได้เออมันจะง่าย
พิมพ์ว่าอยากกินแบบปิ้งๆเนาะ
เออก็ได้ได้ก็ได้
อ่างเขาพิมพ์
มาเด้อพี่น้อง กินหอย จีหอยยาเข่านะ
หอยก็มีแต่หน่วยเดียว
คันสิกินก่อนก็ได้บ่พิมพ์เรากินแล้วนอนแล้วกินแกงหน่อไม้ แต่เขาจะถ้ากินกระหอกกินกระหอก โอ้ คักหลาย
นึงเละในเดือนกลมบ่
ปิ้งนก นกแล้ว นกแล้วบ่เห็นเห็น คือกันสองสามตัวและยิงบ่ทัน จักเป็นได้มือบ่ได้นะเฮ็ดอีหยังก็ยิงบ่ทันตลอด มือประมาณนั้นนะ เฮ็ดบาปบ่ลง สองมือนี่
อ้าวอย่าหันเรลก็อีไหนก็หันเรลอันนี้ พากันเรลดะเรลเรล เรลเรล เอ็มไม่
อารมณ์ดีได้น้องดามื้อนี้
เมากาว <laughs> บ่แม่นละเมาซานะเมากาวเขาเอิ้น
เมาเพ
ก็เพลฮอดเบิดเต็มวาน หัวยังบ่แม่นบ่แม่นยังดอกอัน
จะกินนั่นเด้ ปีนี้แล้วก็ตำบักถั่วโอ้มื้อหน้าซื้อบักถั่วมาก่อน บ่ได้กินดนแล้วเป็นปีแล้ว ตำบักถั่วตำบักแตง
เขือแซ่บก่อนหน่อยเดียวเนาะ มะเขือตำมะเขือแซ่บก่อน
บ่มักบ่มักตำบักเขือตำบักถั่วละแซ่บ
บ่เฮากินเนาะก็ฮอกเนาะ
มะเขือบ่
บ่มักมักถั่วมื้อหน้ามักถั่ว
อากีเร
จะโดยจะโดยจุดทาง
ไปแอมแอมเร
มาพิมพ์แล้วว่าอิ่มแล้ว แล้วว่าอิ่มแล้วจะโดยจะโดยจะโดยอืม จะกินหน่อไม้จนอิ่มแล้ว อ๋อบ่กินนึกยาแล้วกินปะแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเมนูแรง ปิ้งนกปิ้งกระหอกแล้วก็แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้บ่มีผักขะแยง
ทางนี้แจ่วเฮา บ่พิมพ์เพิ่นบ่อยาก
กินอิ่มแล้วมันว่า
บ่ทันรับแล้วก็บ่อยากเพิ่นว่ากินหน่อไม้จนอิ่มแล้ว ส่วนเฮาก็สิกินแล้วนี่ กินแต่สี่คนนี่
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ใส่แล้วข้าวนำบัดนี้
นี่ก็เลย
ข้าวนำซ้ำปลา
เญเตเญดอกเตเฮาเก่าบ่ได้ ยี่สิบสามแล้วแบบเลย
ก็มันสาดเลยนี่จ้าเอ้ย
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สิพาหาบ่อยู่บ่นอนแหละ
สิซ้ำแล้วนี่
คืนนี้ก็บ่ฮู้ว่าสินอนหลับได้จั่งใดลมแรงอีหลีใดเมื่อคืนนี้เอ้าเมื่อคืนนี้ผัดลม
แก
เออคืนมานี้นะเอ้าคืนนี้นะลม
เท่านี้สี่สิบสาม
อากาศบ่เป็นใจเลย
ถ้า Hieng เสียบมาอันอันนาทีเลยปักเลย
มื้ออื่นนี่ขี้งอว่าเราบ่ฮู้ว่าเราสิกลับได้จั่งใดอะนะ คันกลับบ่ได้ก็มันจำเป็นบ่ว่าแบตสำรองมีก้อนเดียวเพราะว่าแบตของบ่ Hieng ก็มากับเสาคัดมื้อนั้นแหละแบตตายบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเฮ็ดอิหยังใส่แล้วมันช็อตแล้วมันตายนะบ่ได้ซื้อบ่ทันได้ซื้อ ตอนนี้ก็บ่มีแบตสิ ออกป่าแล้ว แบตน้องดาก็เบิดนี่ยังเหลือแต่แบตบ่เดือน
เฮาก็เบิดเลยศูนย์ศูนย์
เอาพี่น้องเอ้ย อี พี นี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน
เบาเดือนก็ซุ่นๆแล้ว
ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้กำลังใจโดยมาตลอด ไปพบกันใน อี พี ต่อไปพี่น้อง บาย